สาวๆที่อกหักแล้วก็โดนเทโดนทิ้งทั้งหลายอาจจะเกิดคำถามนี้อยู่ในหัวว่าเมื่อไหร่เราจะลืมเขาได้สักทีนี่ก็ผ่านเวลามานานแล้วแต่ก็ยังจดจำได้ขึ้นใจเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าต้นเหตุมันเกิดจากความคิดของคุณเองนั่นแหละวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาเตือนสติเพื่อนๆให้ได้รู้ตัวกันว่าความคิดของคุณนั่นแหละมันส่งผลอะไรบ้างแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย ยิ่งคิดยิ่งเจ็บ4ความคิดตัวการที่ทำให้คุณลืมเขาไม่ได้สักทีนะครับ เริ่มวันที่ 1 เขาจะคิดถึงฉันบ้างไหมการที่คุณมานั่งคิดว่าเขาจะคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่ามันมีประโยชน์อะไรล่ะครับนอกจากทำให้คุณยังคงคิดถึงแต่เขาอยู่ให้คิดง่ายๆเลยถ้าเขาคิดถึงคุณเขากลับมาหาคุณไปแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีวี่แววเลิกคิดได้เลย 2. ถ้าเขายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็คงจะดีในเวลาที่เหงาๆคุณก็มักจะเกิดความคิดนี้ขึ้นมาถ้าเขาอยู่ตรงนี้อะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นแต่ในเมื่อความจริงเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเสียเวลาจินตนาการให้ตัวเองเจ็บเลยน่าจะดีกว่านะครับ 3. ถ้าได้มีโอกาสอีกครั้งนะฉันจะคำว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้เอาออกไปจากสมองได้เลยนะครับมันคือเหตุการณ์สมมุติที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงคิดไปก็จะมีแต่ให้ความหวังตัวเองแบบเล่นๆเปล่าๆก่อนที่จะไปขอโอกาสจากเขาคุณต้องให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ก่อนนั่นแหละน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ 4. ไม่มีใครดีเท่าเขาอีกแล้วคิดแบบนี้จ้างให้ตายยังไงคุณก็ไม่มีทางลืมเขาได้นะครับแถมยังเป็นความคิดที่ปิดกั้นคนดีๆคนอื่นที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกด้วยคิดง่ายๆว่าถ้าเขาดีจริงคุณทั้งคู่คงไม่ต้องเลิกกันแบบนี้หรอกเปิดใจให้กว้างแล้วมองโลกตามความเป็นจริงนั่นแหละเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ4ความคิดตัวการที่ทำให้คุณลืมเขาไม่ได้สักทีที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้แล้วใครที่กำลังคิดแบบนี้อยู่รีบลบทิ้งไปจากหัวด่วนๆเลยนะครับไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนงมงายไม่จบไม่สิ้นสักทีอย่างไรก็ดีถ้าเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ